กำลังมุงหลังคานะครับ ศาลานะครับ หลังใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ที่บ้านนาโพนะครับ นี่คือท่านเจ้าอาวาสนะครับ นั่งคุมงานนะครับ การมุงศาลานะครับ หลังใหญ่นะครับ ที่วัดป่านะครับ หลวงพ่อท่านพระครูนะครับ นั่งคุมนะครับ การมุงศาลานะครับ
ไปเรียงกันก่อนออก
หลังใหญ่มากเลยนะครับศาลา ศาลาหลังใหญ่มากเลยนะครับ ยาวมากเลยครับศาลานะครับ สังกะสี 20 อะไรนะ 21 เมตรนะครับ สังกะสีอะไรนะ น่าจะประมาณ 11 เมตรนะครับ สังกะสีนะ 11 เมตรนะครับ นะ 11 เมตรนะครับ สังกะสี 11 เมตรนะครับ นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ติดกับทุ่งนานะครับ ติดกับนานะครับ นี่ครับ หลังวัดนะครับ เป็นป่า เป็นนานะครับ ติดกับนา ติดกับทุ่งนานะครับ นี่ติดกับทุ่งนานะครับ 22 เมตรนะครับ สอบถามดูความยาวของศาลา 22 เมตร 22 เมตร สังกะสีนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ มุงสังกะสีนะครับ มุงหลังคาแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แผ่นละ 11 เมตรนะครับ นะ โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างไม้ยางนานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตอไม้ยางนานะครับ นี่ ลำใหญ่มากนะครับ เลื่อยทำศาลานะครับ โครงสร้างไม้ยางนานะครับ นะ ลำใหญ่มากเลยนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนใหญ่นะ วัดป่านะครับ วัดโพนสวรรค์นะครับ บรรยากาศการมุงศาลานะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มฝน